เดี๋ยวจะทำการมารับของเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะได้ของอะไรอย่างมา มาที่เคาน์เตอร์ครับ สวัสดีครับผม
นะครับ
อันไหนครับที่รุ่นพี่ประสงค์ออกนามจะมอบให้ผม อันนี้โอ้สวยมาก อันนี้คือกระเป๋าของไงครับ
เป๋าคาดเอวของฟ็อกครับผม
ของฟอกมาก่อนมันมีรุ่นกูพี่
นี่เป็นรุ่น Deluxe ครับ
ดีลักเลยฮะคือสุมาเตอร์ต้อมกับชายดำเนี่ยบักเกยบักเกยมีของหมูนิสัยที่จะมีก็จะมีย้อนอ้ายเปิ้ลนี่แหละครับที่เปิ้ลบอกว่าผมอยากให้ต้อมอ่ะใช้ของที่มันที่มันทำมาแบบแบบแบบจริงจังอ่ะเพราะว่าเราก็เราก็ซื้อของเบื้องหลังใจตามนั้นเนาะ
อ่า ครับ
มันมันก็ตามราคาแล้วครับเนาะบักเกยมีโอกาสวันนี้รุ่นพี่ผมเปิ้ลบอกว่าต้อมมาทำการเบิกของได้เลยนี่ครับโอ้ยงามขนาด
เบิร์ให้แล้วใช้ได้เลยครับ
กราบขอบพระคุณรุ่นพี่ของผมมากๆนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พี่ให้ผมบอกว่าจะเป็นหมวกกันน็อกกาดเข่า รองเท้าบูท เยอะที่เพิ่งให้ผมมานะครับเนาะกราบขอบพระคุณครับวันนี้ผมก็ได้ กระเป๋าฟอก แฮมหนึ่งใบเดี๋ยวมาเตะพอกันเนี่ย สวัสดีครับต้อม กระชายด๊ำครับ ที เค ดี Enduro Thailand ครับวันนี้อยู่ที่ BNS SPEED เชียงใหม่ ร้านจำหน่ายอุปกรณ์รถวิบากนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ต้อม กระชายด๊ำเดินทางมา BNS SPED เชียงใหม่นี่หยังนะครับอันดับแรกเลยกราบขอบพระคุณก่อนกราบขอบพระคุณนะครับรุ่นพี่ใจดีของผมผู้ที่บ่เคยออกนามเลยว่าเป็นใครนะครับมีคำสั่งบอกว่าต้อม คือเรื่องของเรื่องเนี่ยบอกพี่อุปกรณ์บางชุดของผมมันพังหมดแล้วนะครับเนาะเนื่องจากว่าเอาไว้ใช้ถ่ายทำงานเวลาออกไปทำงานนอกสถานที่เนี่ยอุปกรณ์หมวกกาดโอกาดเขาอ่ะมันก็พังตามกาลเวลาเนาะทีนี้เนี่ยวันเนี้ยผมเดินทางมาว่าพี่กระเป๋าใส่ของผมพังหมดแล้วกระเป๋าใส่ของก็บอกไปว่า ผมอยากมีกระเป๋าดีๆ กระเป๋าดีๆที่ ที่มันที่มันที่มันมีเกรดอะประมาณนั่นแหละครับอ่ะพี่ผมขอที่มันมีเกรดสักอันได้ไหมครับผมอยากรู้ว่า กระเป๋าที่มันมีเกรดสภาพจะเป็นแบบไหนเพราะว่า จากที่เคยซื้อมาเนี่ยผมใช้ได้ สาม สี่ ห้าทิปมันก็พังแล้วซิปแตกห้องนะครับ บักกันน้ำห้อง พี่แกก็บอกว่ามาเป็นยังต้อมเดี๋ยวต้อมเดินทางมา BNS SPED เชียงใหม่ เพื่อมาทำการเบิกของอ่ะโอเค ทำการเดินทางมารับของนะครับจาก รุ่นพี่ใจดีของผมนะครับที่ เป็นผู้ที่บขอประสงค์ที่จะออกนาม นะครับหลายๆที่หลายๆอย่างเนี่ยไอ้เป็นคนนี้แหละครับมอบพวกผมนะครับ วันนี้ก็เดินทางมา เดี๋ยวรอรับของก่อน อันนี้อยู่ในร้าน BNS SPEED เชียงใหม่นะครับ มาผมขอพอตั้งในกันมาเป็นยังไง ผมขอดูกันเตอะมันเป็นยังไงสารกระเป๋า
วันนี้ด้านนอกกันน้ำได้นะครับ
อ๋อนี่กันน้ำได้เลยมั้งงอเออโซเตอร์เขาขี่รถเปียฝนตั้งในเปียหมดโอ้ใหญ่มากค่ะ
อ่า อ่า
ใหญ่มีกี่ชั้นนี่สอง
สองชั้นครับ
สองชั้นเลยนะครับ
แต่ซิปมี มีสามชั้น
โอ้ข้างหน้า
ครับ อ่า
ข้างหน้าโอ้ใหญ่เลยนะครับ
อ่า เปิดมานี่เห็นช่องครับ
อ่าใหญ่โอ้ใส่ของนี้เยอะเลยพี่ผมนี่ถูกใจผมมากเพราะว่าอุปกรณ์ผมเยอะ
นี่คือช่องไว้ใส่เครื่องมือ
โอ้ใส่เครื่องมือ อันนี้แหละ อันนี้แหละที่ต้อมอยากได้นี่ครับงัดเครื่องมือไปแจหกเหลี่ยมนู่นนั่นนี่ใส่เข้าไป นี่แหละครับผมก็ สำหรับพี่น้องที่อยากได้กระเป๋ารุ่นนี้สามารถกดติดต่อขอเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์เก้าสามสี่เก้าหนึ่งหกหกสี่เก้าครับ
โทรเข้ามาตามเบอร์เลยนะครับสอบถามราคาได้เลยนะครับหรือบอกว่าดูจากการไลฟ์สดของต้อมกระชายHDZำบอกว่าผมอยากได้กระเป๋ารุ่นเดียวกับของพี่ต้อมเดี๋ยวท่านได้ราคาพิเศษ นี่นะครับแล้วก็โอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณรุ่นพี่ของผมมากๆครับที่มอบของดีๆให้ผมครับ ก็จะใจนะครับเพื่อมันคุ้มค่ากับที่พี่ให้ผม ขอบคุณมากครับผมโอ้สุดยอด